ผู้จัดการเอสกันตพงศ์โต้แจ้งข่าวอาการให้สิทธิครอบครัวเป็นคนพูดเอง ผู้จัดการเอสกันตพงศ์ดาราดังที่ป่วยอยู่ออกมาโพสต์โต้แจ้งข่าวอาการนักแสดงในสังกัดเอง พร้อมบอกชัดให้สิทธิครอบครัวเป็นคนพูด งานนี้หลายคนปาหัวใจให้กำลังใจอย่างมากมาย ยังคงเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจติดตามอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องราวของดาราดังเอส กันตพงศ์ที่วูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ดังทำเอาหลายคนเป็นห่วงอย่างมากมาย เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขาอาการวิกฤตต้องดูอาการวันต่อวัน ทำให้แฟนๆยิ่งเป็นห่วงส่งกำลังใจให้ครอบครัวหนุ่มเอสอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในอินสตาแกรมของปอยผู้จัดการของเอสได้มีการเคลื่อนไหวปมเรื่องการให้สัมภาษณ์ว่า จากที่สื่อมวลชนบางสำนักได้อ้างอิงว่ามีข่าวอัปเดตอาการของเอสในทิศทางต่างๆ ซึ่งทราบมาจากทางผู้จัดการส่วนตัวนั้นปอยขอบอกตรงนี้นะคะว่าปอยยังไม่เคยให้สัมภาษณ์ใดๆ ได้แต่บอกว่าให้ติดตามอาการจากภรรยาเอสซึ่งปอยยังคงยืนยันว่าการให้ข่าวเป็นสิทธิ์ของทางครอบครัวน่าจะดีกว่านะคะ งานนี้หลังจากมีการอัปเดตเรื่องราวไป หลายคนก็ไม่พลาดมาไลค์และมอบกำลังใจให้อย่างมากมาย โดยขอให้เขาอย่าคิดมากสู้ๆและรักหนุ่มเอสตลอดไป ขอให้หายไวๆเป็นต้น